สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมอ่ะวันนี้ผมจะมาเก็บคื่นช่ายครับ แล้วจะมาเพื่อมาดูครับว่า คื่นช่ายหนึ่งกล่องเนี่ยมันได้น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะเพื่อนๆขายช่วงนี้ราคากันเท่าไหร่บ้างครับลองคอมเมนต์มาดู ผมอยู่บุรีรัมย์ผมส่งแม่ค้า อันนี้ไม่ได้ขายร้านอาหารไม่ได้ขายอะไรนะครับคือส่งแม่ค้าเลยก็ผมได้อยู่ที่ตอนนี้ผมทำคลิปวันที่สิบ กันยาปีหกแปดครับก็ได้โลละเจ็ดสิบห้าบาทแค่นั้นเองอ่ะเดี๋ยวจะพามาดูครับว่าหนึ่งกล่อง ได้กี่โลมาดูครับ อุปกรณ์ผมนี่ เก็บใส่อันนี้มา มาดูครับว่าหนึ่งกล่องเนี่ย ได้กี่โลนี่ผมชั่งน้ำหนักเปล่านะครับ อ่ะสองขีดตีไปสองขีดครึ่งแล้วกัน มาไปดูครับหนึ่งกล่อง ผมก็ต้องเลือกกล่องใหญ่ๆเลยนะครับ กล่องที่มันจำนวนต้นเยอะเนาะมันจะได้น้ำหนักดี <laughs> มามาดูครับ อ่าเก็บตรงนี้เนี่ย ต้นก็ใหญ่นะฮะอย่าถามอายุผมนะ ผมไม่เคยนับวันเลย คือต้นโตผมก็เก็บขายเลยจะเก็บกล่องนี้ก็มันมีไอ้เนี่ยด้วยอะไรนะ ไม่รู้จำชื่อมันนะเมื่อกี้ผมเติมน้ำครับ อืมก็งั้นเอาเป็นกล่องที่สองหรือที่สามก็ได้ อืมเหมือนกันหมดเลยครับเนี่ยสองสามสี่ห้าผมสุ่มเลยเอาไกลๆนี่ก็ได้เพราะอันแรกๆมันใหญ่แน่นอน นี่มาเอากล่องนี้ครับ ขอไปทั้งถ้วยนะเพราะว่า มือเดียวเนาะมัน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  มันยังไงอ่ะ มันไม่สามารถ ที่จะ ดึงถ้วยออกได้แต่น้ำหนักถ้วยเพื่อนก็รู้อยู่แล้วครับว่ามันมันไม่เท่าไหร่ ดูครับบางต้นก็ไม่ใหญ่ใส่ไปฮะเพราะมันเป็น มันอยู่ในกล่องเดียวกันเนาะนะ นะ ดูฮะมีต้นเล็กด้วยใหญ่ด้วย ใส่ปนกันไป ก็มาดูว่าหนึ่งกล่องเนี่ยมันได้เท่าไหร่กี่โล นี่ อันนี้ไม่ได้ใช้น้ำปุ๋ยใหม่นะครับคือผม เวลาผมเก็บคื่นช่ายเสร็จ ผมก็ปล่อยกล่องโล่งพอผมเก็บผักสลัดผมเอาน้ำจากผักสลัดเนี่ย มาเติมมาเติมมาเติมคือไม่ได้มีการเติมปุ๋ยใหม่เลยอันนี้รุ่นที่สองที่เก็บที่สองที่สามน้องไม่แน่ใจ เพื่อนๆดูคลิปผมบ่อยก็จะรู้ครับ มาเดี๋ยวไปชั่งดูครับว่ากี่โล ต้นใหญ่ไหม เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนเดี๋ยวพามาดูว่ามันใหญ่มันเล็กแค่ไหน อ่า เมื่อกี้น้ำหนักกล่องเปล่าเนี่ยมัน สองขีดครึ่งเนาะ ดูครับ หนึ่งกล่อง ไม่ถึงโลเลยครับ <laughs> เพราะอันนี้มันมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่อะถ้าถ้าผมเอาถ้วยออกก็น่าจะได้ อ่ะแปดเก้าขีดก็ได้ตีประมาณนั้น เพราะช่วงนี้ที่ผมทำคลิปบ้านผมก็ไม่ค่อยมีแดดครับซึ่งผักสลัดก็ไม่โตอยู่แล้ว แล้วก็คื่นช่ายก็ สภาพอย่างที่เห็นครับอ่ะเดี๋ยวลืมเอากล่องไปเติมมามาพร้อมเลยดีกว่า มันก็โตไม่เต็มที่หรอกครับเพราะมันไม่มีแดดเนาะอืมแต่ก็ได้ประมาณนี้ก็โอเคอยู่ครับเพราะว่าผมไม่ได้เติมปุ๋ยใหม่ผมเอาน้ำปุ๋ยมือสองจากผักสลัดมาปลูก อืมก็พอไปวัดไปวาได้ อืมมาเดี๋ยว เก็บไปกล่อง ถ้าสองกล่องอะมันจะกี่โล นะ เนี่ยดูวิธีการเก็บผม กำขึ้นมาเลย เหมือนรถตักดินเนี่ย นี่ นะฮะชำนาญมาก ซึมเขาให้ นี่เก็บอย่างนี้ ไป จริงๆถ้าถามว่าอายุมันเยอะไหมผมมองว่าอายุไม่เยอะนะฮะเพื่อนลองดูต้นดู เนี่ยฮะถ้าอายุเยอะต้นมันคงจะไม่ลักษณะนี้เนาะ แล้ว รากก็เพิ่งแค่นี้เอง แต่ที่ผมต้องเก็บเพราะว่า ต้องเอารุ่นใหม่มาปลูกแล้วรุ่นนี้ก็ต้องเคลียร์ออก ฮะมาดูสองกล่องที่เก็บ จะได้สักเท่าไหร่ ไม่น่าถึงสองโลหรอกผมอะ ดูจากน้ำหนักมันก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่ แต่อย่างว่าครับคื่นช่ายราคามันก็ค่อนข้างแข็งถ้าแถวบ้านผมนะ อืม ได้สองโล ถ้าลบ ออกไปสองขีดครึ่งก็ เหลือโลเจ็ด แค่นี้ฮะ คื่นช่ายกำไรไม่กำไรไม่รู้อ่ะลองดูครับ อ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพาเพื่อนมาดูคื่นช่ายหนึ่งกล่องหนักเท่าไหร่ก็หนักแค่นี้ฮะ ถามอายุเท่าไหร่ผมไม่รู้จริงๆผมไม่ได้นับวันแต่ถ้าปลูกพร้อมผักสลัดเนี่ยผักสลัดจะเก็บก่อนประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับแล้วนี่ก็จะเก็บตามไปทีหลังคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ